โอ้ทำไปแล้วด้วย โอ้โห อันนั้นสูงที่สุด อันไหน short ที่สุด โอเค เก่งมาก อ่ะ อีก เปลี่ยนหน้า
นี่ต้องทำอย่างนี้
เปลี่ยนหน้า โอ้ ทำไมหน้าไกลจัง อ่ะ อันไหนสูงที่สุด
อันนี้
เอาข้อบนก่อนสิ เอาดอกไม้ก่อน อันไหนสูงที่สุด
นี่
โอเค
ตุ๊กตุ๊ก
อ่ะ อันไหนเตี้ยที่สุด
นี่
อ่า ขีดติ๊กไป
ตุ๊กตุ๊ก
โอเค อันไหนสูงที่สุด เออ อันไหนหนักที่สุดลูก
นี่
อันไหนหนักที่สุด
อันนี้
เออ อันไหนเบาที่สุด
นี่
ใช่
นี่
นี่ อันนี้หนักที่สุด อันนี้ก็ต้องเบาที่สุดแล้ว
แอดแอด
อืม ถ้าหนักที่สุดแอดแอด เบาที่สุดติ๊ก อืม อ่ะ อันไหนหนักที่
อันเนี้ย
อันนั้นไม่ต้องทำลูก อันไหนหนักที่สุด
นี่
อ่า
ตุ๊ก
อันไหนเบาที่สุด อันไหนเบา
นี่
คนเบากว่าตัวแมงปอเปล่า
ไม่
นี่ตัว dragonfly ไม่ เออ
ถูกต้อง
dragonfly ถูกต้อง อืม โอเค อ่ะ อันไหนหนักที่สุดดูจิ
อันนี้
อันไหน
อันนี้
คอมพิวเตอร์ อ่า
ตุ๊ก
อันไหนเบาที่สุดลูก
นี่
อ๋อ ถูกต้อง เก่งมาก
ตุ๊ก
อ่ะ แล้วอันไหนหนักที่สุด
นี่
อ่า ใช่เกอ
ตุ๊ก
อันไหนเบาที่สุด
นี่
ไหน ตัวไหนเบาตัวไหนเบา
ตัวนี้ ตัวนี้
ตัวนี้กับตัวนี้ ตัวไหนเบากว่า
ตัวนี้ต้อง
เออ ตัวนี้เบากว่าลูก
ตุ๊ก
เก่งมาก อ่ะ ต่อไป ปลาตัวไหนหนักที่สุด
อื
นี่นี่นี่
ม
ปลาตัวไหนหนักที่สุด
ปลานี่
ตัวไหนหนักที่สุด
นี่นี่นี่ปลาโลมา
อ่า ปลาโลมาหนักที่สุด อ่ะ แอดแอด ปลาตัวไหนเบาที่สุด
นี่
เฮ้ย
นี่
ตัวเล็กสิลูก เอ่อ ปลาทองใช่ปะ โอเค เก่งมาก
อันเนี้ย
เรียนอะไรอีกอ่ะ
นี่
อืม
นี่
อะไรอ่ะ